แฟนคอหนังชาวคอเกม GAMER Movie สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงคืนสามสิบเอ็ดนะครับ ก็ผมรอ login เกมนะครับทำภารกิจใน Free Fire โอเค ข้ามเรื่องนั้นไปก่อน เมื่อเช้าสิ ผมดู Wanda Vision นะ แล้วก็อยากจะมารีวิวนะ แต่ตอนแรกจะไปรีวิวบ้านนาย แต่ผมลืมครับ ไปถึงก็ไปเล่นเกมนะครับ ลืมครับ ขอโทษด้วย จะบอกก่อนว่า Wanda Vision เนี่ย ยังไม่เข้าไทยนะครับผมนะ แต่แนะนำถ้าใครที่อยากดูอดใจรอไม่ไหวเนี่ย ก็สามารถดูตามเว็บของต่างประเทศได้นะครับผมนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะมาเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกัน พร้อมแล้วไปดูเลยดีกว่าครับ ถ้าว่าด้วยเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ซีรีส์อะแต่มันเหมือนแบบซิทคอมอะเข้าใจปะคือมันตลกมันเหมือนรายการแบบรายการโชว์แบบ เออ แบบเหมือน Wanda Vision โชว์อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันคลาสสิกคลาสสิกอะครับ ซึ่งดูแล้วมันก็รู้สึกแปลกใหม่นะ ภาพอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นขาวดำนะ แต่ผมขอใบ้ครับ จะเป็นแอบ spoil เล็กๆว่าบางอย่างมันไม่ใช่สีขาวดำมาสิครับ มีช่วงหนึ่งนะในตอนที่สองเนี่ยมันเหมือนจะเข้าเรื่องของมาเวลแล้ว แต่มันก็ไม่เข้าครับวันด้าก็สร้างภาพให้มันไอ้นี่กลับไปให้มันเป็นแนวเหมือนเดิม ซึ่งผมคิดว่า เออ โทนเรื่องมันน่าจะจริงจังได้เนี่ยช่วงหลังๆแล้วแหละ ส่วนมุกตลกเนี่ยผมก็ get บางมุก ไม่ get บางมุก แต่ถ้าถามว่าผมฮามุกไหนบ้าง ผมไม่ฮาสักมุกเลยนะครับ ผมไม่ฮาเลย ก็อันนี้ขอโทษด้วยว่าผมคือเข้าใจว่าเราคนไทยเราไม่รู้ว่าฝรั่งเขาเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย ว่าด้วยเรื่องของบทก็ไปได้เรื่อยๆนะ ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ส่วนซีรีส์เรื่องนี้โดยรวมแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ขอพูดตามตรงเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้มันสามารถดูได้เรื่อยๆครับ ดูได้แบบมันไม่มันไม่น่าเบื่อ แล้วมันก็ไม่ได้สนุกเข้าใจป่ะ คือหนังมาเวลมันจะสนุกไม่น่าเบื่อใช่ป่ะ อันนี้ก็ไม่สนุกแต่มันก็ไม่ได้น่าเบื่อนะ คือดูแล้วมันไม่ได้ทำให้ผมอยากดูต่อ แต่ถ้ากดดูแล้ว คือดูเพลินได้เรื่อยๆ มันก็ไม่น่าเบื่อ ดูเพลินๆไปได้เรื่อยๆ เออ มันไม่ได้ทำให้เราแบบอยากกดออก เราก็ดูต่อไปเรื่อยๆ มันไม่ได้น่าเบื่อ ก็คือดูแล้วแบบรู้สึก เออ ดูเพื่ออยากรู้เฉยว่ามันเชื่อมโยงไปได้ยังไง แต่คือมันดีอะแต่มันมันมันแนวนี้ผมไม่ค่อยชินนะครับ แต่เราก็จะผูกกับเดิมๆไม่ได้นะ โอเค มาถึงการให้คะแนนนะครับ ช่วงสองตอนแรกเนี่ยผมให้ เก้าเต็มสิบครับ หักอย่างละ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า แรกนะครับ ผมหัก อ่าที่ผมไม่ได้ฮากับมันนะ เพราะว่าจุดประสงค์ของเรื่องนี้คือมันเล่นมุกเล่นออกมาแล้วสำหรับผมคือผมไม่ฮาไงสำหรับคนอื่นเอออาจจะฮาแต่ผมไม่ฮาครับผมไม่บางมุกไม่เก็ตเลยด้วยซ้ำส่วน ศูนย์จุดห้า ที่สองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ผมน่าติดตามนะแต่ก็บอกมันไม่ได้น่าเบื่อนะแค่มันไม่ได้น่าติดตามทำให้เราอยากดูต่อแต่ถามมันสนุกไหมมันก็สนุกแต่มันไม่ได้น่าติดตามเก็ตปะเออ ก็ ถ้ามี อี พี สาม เดี๋ยวก็มารีวิวทุกทุก อี พี เลยแล้วกันแต่ อี พี แรกเนี่ยรวมเลย อี พี หนึ่งถึงสองไปแล้วกัน ก็หักไม่เยอะหักอย่างละ ศูนย์จุดห้า เองนะครับก็ให้ไปเก้าเต็มสิบนะครับก็ ใครที่อยากดูแบบมีคุณภาพอันนี้แนะนำนะดูในของแท้ดีกว่าแต่มันต้องรอนานแต่ถ้าเกิดว่าเออใครอดใจรอไม่ไหวเนี่ยดูใน ของต่างประเทศมันไม่มีซับให้นะย้ำว่ามันไม่มีซับให้เพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถเปิดเป็นตัวแปรโดยใช้ตัวแปร Google ได้นะครับหรือคนที่ฟังออกก็ก็คือฟังออกไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับและอย่าลืมสนับสนุนของแท้กันด้วยนะครับไปละ